เขาแบบเขาไม่ยอมเลิกลากับเราอะค่ะ ทีนี้เขาแบบปีนเข้ามาหลังบ้าน ปีนเข้ามาหลังบ้านเขาขึ้นมอไซค์มาครั้งแรกปีนเข้ามาหลังบ้านแล้วก็ในห้องนอนจะมีเอิ่มหน้าต่างอยู่ในห้องนอนจะมีหน้าต่าง แล้วทีนี้เขาตะโกนเรียกเราย่าย่าย่าอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ลุกขึ้นมามองหน้าเขาก็เลยว่าทำไมเหรอทำไมพี่แกบมาทำไมอย่างเงี้ย กูรู้แล้วว่าทำไมมึงถึงไม่ยอมรับโทรศัพท์กูกูรู้แล้วว่าทำไม มึงนี่มึงอยากมีใหม่มากนักใช่ไหมมึงอยากมีใหม่มากนักใช่ไหมเออดีเดี๋ยวกูจะฆ่าล้างโคตรเลย สักพักหนึ่งเขาเดิน ปีนปีนกลับเข้าไปคืนเราก็ออกมาหน้าบ้านตะโกนเรียกเขาพี่แกบพี่แกบหยุดก่อนมันคืออะไรพี่แกบหยุดก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป เขาจอดรถสักพักหนึ่งเขาจอดรถสักพักหนึ่งแล้วไม่ยอมลงจากรถแต่เราก็ยังยืนอยู่เพราะไม่รู้ว่าเขาจะมายังไงกันแน่ทีนี้พอเขาลงเขาก็เดินอ้อมรถมาแล้วก็เปิดประตูอีกฝั่งหนึ่ง เอาลูกปืนใส่ใส่ใส่ แล้วปีนเข้ามามึงจะเอาอย่างนี้กับกูใช่ไหมมึงจะเอาอย่างนี้จะใช่ไหมมึงจะเลิกกับกูใช่ไหมกูไม่ยอมกูจะฆ่าล้างโคตรมึงอีกคนนึงวิ่งไปหลังบ้านข้ามกำแพงไปซ่อนตัวลูกชายอยู่ข้างในห้องห้องข้างหน้า หนูปิดประตู แล้วทีนี้ระหว่างที่เขาปีนเข้ามาแล้วเขายืนอยู่ ข้างนอก เขายิงทะลุกระจกมายิงทะลุกระจกมา เข้าตรงนี้เพราะว่าแรงดันหนูหนูหนูไม่รู้ว่ามันปืนมันยาวเนาะแรงดันทีนี้มันก็เสียบเรากระจกเราเราก็ตกใจแล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำก่อนไปซ่อนตัวทีนี้เขาก็เดินอ้อมเขาเดินอ้อมแล้วเขาก็ยิงอะไรก็ไม่รู้หลายนัดมากค่ะทีนี้ เราค่อยๆออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ไปห้องนอนไปห้องนอนก็เจอกับลูกชายทีนี้ลูกชายก็จะวิ่งไปกับเราเราบอกว่าไม่ต้องเขาไม่เอาชีวิตลูกหรอกเขาจะเอาชีวิตแม่ว่าอย่างนี้ อยู่ด้วยกันมาสองปีในสองปีนี้มีเรื่องกันตลอด อืมเพราะว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้ายเราก็จะพยายามบอกเลิกเขาหรือบอกเขาว่า ให้ไปอยู่เขตดีกว่าแล้วเขามาอยู่ที่นี่เขาก็ไม่ได้ชอบลูกเราเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะเขาบอกว่าลูกเราขี้เกียจเอ้ยไม่ยอมไปทำงานเอ้ยเกาะแม่กินเอ้ยแล้วเคยมีเรื่องบาดหมางใจกันกับลูกครั้งแรกที่เขาเข้ามาอยู่คือเขาทะเลาะกับเราเขาก็เคยถือปืนมาแล้วเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันค่ะก็เคยถือปืนมาแต่ไม่ได้ยิงขนาดนี้ไม่ได้ทำขนาดนี้ ถือปืนมาตอนนั้นลูกลูกมันเห็นมันมันก็เลยเอามือมันไปตีตรงนี้แล้วล้มแล้วก็เลยจับส่งตำรวจ ค่ะถ้าถามความรู้สึกเหรอคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะเราก็อยากให้เอาชีวิตมาแลกคืน ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้ตำรวจจับตาย
ให้ประหารซะ
จับตายเลย
จับตายเลยไม่ต้องมีประหารเพราะว่าประหารมันจะมีการสู้คดีได้หนูไม่เชื่อแน่นอนเรื่องนั้นถ้าเพราะว่าเขาทำงานเกี่ยวกับคดีความด้วยหนูคิดว่าเขาฉลาดกว่าเขามีไหวพริบเขารู้จักกว่าหนูคิดว่าถ้าเป็นไปได้ ยิงทิ้ง
อืม ถ้าดำเนินคดีก็อาจจะได้ออกมา
ใช่ค่ะเพราะเขาพูดว่า แค่ฆ่าคนตายก็ติดคุกแล้วได้ออกมาแก้แค้นเขาพูดคำนี้
ยกประมาณนั้นแหละเพราะมีแม่แม่ ของแฟนอ่ะป่วยเดินไม่ได้อยู่ข้างใน เห็นว่าเอาปืนไปจ่อ
อ๋อ
เอาไปจ่อหัว
ค่ะ
แต่แต่ยังไม่ยิง คือจะหาคนแบบคนเป็นก่อน <laughs> อะไรประมาณนี้
เขาโกรธอะไรทำไมถึง รุนแรงขนาดนั้น
อ่าโกรธก็เรื่องเรื่องนี้แหละครับ
เรื่องอะไรเล่าให้ฟังดู
ก็เรื่องที่ผมบอกไงเห็นผม
หึงหวง
เออประมาณนั้น
อืม
ผมก็ไม่รู้ไงว่าเขาหึงขนาดนี้
คือเราไม่เคยเห็นคนที่ก่อเหตุมาก่อน
ไม่ผมเพิ่งมา ผมไม่รู้ว่าเขามีคนก่อน
อ๋อ
อยู่แล้วอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะ
เนาะ
พี่มาอยู่กับพี่ผู้หญิงนานหรือยังคะ
ผมไปไปมาไปไปมามาคือมารับคนคนป่วยไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ก็คือแล้วก็กลับบ้านผม บ้านอยู่คอนบุรีครับ
อืม
แต่คือคบหากันเป็นแฟนใหม่
ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
กำลังดูใจกันอะไรประมาณนั้น
อ๋อชช่วงที่คบหากันเนี่ยนานหรือยังคะ
ประมาณเดือนหนึ่ง ครับ
อืมไปไปมามา
ใช่ใช่ไปประมาณ
แล้วแฟนเก่านี่เคยรู้มาก่อนไหมว่าเขาคบหากันอยู่
ก็ไม่รู้ครับ
เขาเลิกกันนานนี้
ก็ไม่ทราบอีก
อื
<laughs>
ม
ค่ะแล้วพี่มีความคิดเห็นไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันรุนแรงเกินไปไหม
ใช่มันรุนแรงไปคือคือคุยกันเรื่องคุยกันแบบ
ลูกผู้ชาย
ตรงๆก็ใช่ลูกผู้ชายก็คุยกันเลยว่าจะเอาไงยังยังยังเจอผมเนี่ยก็คุยธรรมดาก็พอว่าเอ้ยตอนนี้กู อยากอยู่กับเมียกูนะเออมึงไปกลับไปได้ไหมอะไรเงี้ย ผมก็ยอมถอยนะไม่ใช่ว่าไม่ถอย ก็คือให้ ฝ่ายหญิงอะสบายใจใช่ไหมล่ะว่าเขาจะเอาคนไหนอะไรเงี้ย